สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับน้องเหมยลี่นะคะ ก็เมื่อวานนะคะ หายไปหนึ่งวันนะคะ ไม่ได้ลงคลิปทางหน้า YouTube ไปหนึ่งวันนะคะ พอดีติดธุระนะคะ ก็ขออภัยสำหรับคนที่ติดตามทางหน้า YouTube ด้วยนะคะ แต่ว่าเหมยเมื่อวานนะคะ เหมยลี่ให้ไปทางหน้าเฟซนะคะ ให้ไปสองบินนะคะ ก็ก่อนจะไปรับชมทีเด็ดวันนี้นะคะ เราไปดูผลประกอบการที่ให้ไว้เมื่อวานกันก่อนเลยนะคะเมื่อวานนะคะ คู่ทางหน้าเฟซนะคะ ให้ไปสองคู่นะคะ ก็คู่แรกนะคะ จบเกมด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อสี่นะคะ ก็กินเต็มนะคะ ส่วนอีกคู่หนึ่งนะคะ จบเกมด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อสองนะคะ ก็เสียครึ่งกันไปนะคะสำหรับสองคู่ทางหน้าเฟซเมื่อวานนะคะ เราไปดูกันต่อกับทีเด็ดวันนี้ดีกว่านะคะสำหรับทีเด็ดวันนี้นะคะ วันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะวันนี้เหมยลี่เอามาฝากในนี่เลยนะคะ กัลโซ่ เซเรียอา อิตาลีนะคะ คู่ระหว่างซัสเซาโลนะ พบกับอตาลันต้านะคะ ทุกคน คู่นี้นะคะ เริ่มแข่งกันในเวลา สองทุ่มนะ เวลาบ้านเราเหมือนเดิมเลยนะคะ เราไปดูกันต่อดีกว่านะคะ กับข้อมูลสถิติย้อนหลังนะคะ คู่นี้นะคะ เจอกันนัดล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เดือน เก้า ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมานะคะ ก็เป็นทางฝั่งอตาลันต้านะคะ เอาชนะมาได้ด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อหนึ่งนะคะ ก็ครึ่งแรกนะคะ ก็มีสกอร์อยู่ที่ สอง ประตูต่อหนึ่งแล้วนะคะ คู่นี้นะคะ พบกันนะคะ ห้า นัดล่าสุดนะคะ ครึ่งแรกมีสกอร์ทุกนัดเลยนะคะ ส่วนเต็มเกมนะคะ มีเพียงหนึ่งนัดนะคะ ที่ไม่มีสกอร์นะคะ แล้วก็อ่าส่วนมากจะเป็นทางฝั่งนะคะ อตาลันต้านะคะ อตาลันต้าเอาชนะมาได้นะคะ เราไปดูกันต่อนะคะ กับฟอร์มการแข่งในบ้านนะคะ ของทางเจ้าบ้านนะคะ ห้า นัดหลังนะคะ ในการแข่งในบ้านนะคะ ก็มีชนะอยู่ที่ สาม นัด เสมอ หนึ่ง นัด แล้วก็แพ้อยู่ที่ หนึ่ง นัดนะคะ ทุกคน ส่วนทางด้านสกอร์สูงครึ่งแรกนะคะ ก็มีอยู่ที่ ห้า นัดเต็มเลยนะคะ ห้า นัดหลังนะคะ มีทั้ง ห้า นัดเลยนะ ส่วนเต็มเกมนะคะ ก็มีเพียงนัดเดียวนะคะ ที่ไม่ใช่สกอร์สูงนะคะ ทุกคน เราไปดูกันต่อนะคะ กับทางฝั่งผู้มาเยือนนะคะ สำหรับทางฝั่งผู้มาเยือนนะคะ ฟอร์มนะ ในการแข่งนอกบ้าน ในการเล่นนอกบ้านนะคะ ห้า นัดหลังนะ มีชนะอยู่ที่ สาม นัด เสมอ หนึ่ง แล้วก็แพ้ไป หนึ่ง นัดเช่นกันนะคะ ส่วนทางด้านสกอร์สูงครึ่งแรกมีอยู่ที่ สาม นัดนะคะ เราไปดูต่อกันดีกว่านะคะ กับราคาบอลของที่ของคู่นี้นะคะสำหรับราคาบอลคู่นี้นะคะ เหมยลี่แนะนำนะคะ ให้กดครึ่งแรกนะคะ ที่ หนึ่ง ลูกนะคะ ทุกคน แต่ถ้าใครไม่ชอบในราคา เอ่อ ใครไม่ชอบ หนึ่ง ลูกนะคะ ก็สามารถรอได้นะคะ รอให้บอลแข่งไปสัก ห้า นาที สิบ นาทีนะคะ ไปเช็คราคากันอีกทีนึงนะคะ ให้ไหลลงมาสัก ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่ง นะคะ หรือ ศูนย์จุดห้า นะคะ ก็กดได้เลยนะคะเหมยลี่คิดว่า หนึ่ง ลูกนะคะ ครึ่งแรกน่าจะมีแน่นอนนะคะ ส่วนเต็มเกมนะคะ เหมยลี่แนะนำให้รอราคานะคะ ทุกคน เหมยลี่แนะนำให้กดในราคา สองจุดห้า จะดีกว่านะคะ ทุกคนน่าจะน่ากดกว่านี้นะคะ เพราะว่าราคาเปิดมานะคะ ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะคะสำหรับคู่นี้นะคะ เหมยลี่คิดว่าสกอร์สูงมาแน่นอนนะคะ ก็ชอบจัดขัดสวนเหมยลี่กันได้เลยนะคะ เหมยลี่เอามาให้เพียงแค่แนวทางเนาะเอาไปประกอบการตัดสินใจของแต่ละท่านได้เลยนะคะ และใครนะคะที่อยากได้ทีเด็ดเพิ่มเติมนะคะ ก็แอดไลน์เหมยลี่เข้ามาพูดคุยสอบถามกันได้เลยนะคะ เหมยลี่ทิ้งไลน์ไว้ให้ท้ายคลิปนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เหมยลี่ก็จะต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกท่านนะที่ติดตามน้องเหมยลี่นะคะเฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เหมยลี่ขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ